สวัสดีครับ อันนี้อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยครับ ผมบอกว่าแต่ว่าหัวหน้าท่านเรียกมาพูดเนี่ย นี่ครับ
ว่าเอาจิตแปลงที่มันเนี่ยใช่ได้ยังอีก
จักว่าแนวใดอันเมื่อคืนนี่เพิ่นเซาโรงแรมไปสี่ห้องบ่อยู่
กูละห้องกูแล้ว
เออผู้ละห้องไม่เอา เพราะว่าผมจะไปหน้างานมาซั่นว่า
เป็นไงล่ะหนายัง
เลี้ยวไปก่อนเนี่ยเลี้ยวไปก่อน
เอา
ฮะ
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
ปวดเสียงอาบน้ำทวนทวนอยู่พี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปวด
แล้ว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 
พวกเข้าใจชีวิตคือกันมาว่าเขาเปิดโรงแรมเป็นซี่ห้องเพื่อบ่ไปอาบน้ำพุ่นมันบ่มักเนาะ
โอ้ เออ
แต่แต่เนี่ยก็พอยรีไปนอนรีสอร์ทหนางานนอนในรถเสย
ก็คือเวลาไปเซารีสอร์ทครับเซาให้พอลีนอน
บ่ไปนอนในในเจ้าของบ่ไปนอน
เจ้าของไปนอนในรถคือเก่าแต่ว่าอาศัยไปเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กกัน
เรื่องเนี้ย
เปิดแอร์แต่แม่ฝนก็อีตกบ่เนี่ย
เดี๋ยวก็เศร้าหรอก
เนาะ
คนมักธรรมชาติเนาะ
<laughs> ธรรมชาติลงโทษที่ <laughs> โอ้ย เขามีเงินเป็นระดับเสียโจไปนี่เขามาอยู่ดอกจังซี่แหม่
โอ้ย คนเรามัน
ขี่รถเบนซ์อาบน้ำวัดสิติ
วิถี วิถีชีการใช้ชีวิตมันมันมันความชอบไหม
อ่า
มันแตกจากควบปลูกฝังความชอบ
เออ
ซูชิก็บ่กินมันกินแต่บ่ฮู้
เออ
ข่อยคิดภาพไปป๊าดมีหมู่เป็นระดับผู้บริหารวงเนาะผมก็สิว่าท้าไปกิน อ่าซีฟู้ดไปกินพิซซ่า
เออ
ครับบ่ได้เป็นจักผมผิดจักอย่างมีแต่บักข้อกับตำบักหุ่ง
เอาตัวตัวมาอยู่นะเขาเคยเขาถึงเข้ามาพิซซ่าเพราะข้ามหมอ
ฟังวันนี้เขาไปกินพิซซ่าอะไรเนี่ยจิผมไปบินไทยแล้วเนอะ
บ่ โอ้โหพี่พี่ไทยเมืองรถนี่เลย
เร็วเร็วเร็ว
ตกฝนมันตกฝน
นี่ครับอยู่วัดวัดอยู่ข้างๆงานนี่แหละครับเลยมาอีกหน้อยนึง
ชีวิตคนเรา เนาะมันมักไปมักมัน
อืม
รูปแบบสไตล์
ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านหน่อยสิ
แม่นบ่ได้เกี่ยวกับการมีเงินมีทองเด้มีเงินมีทองมันก็แค่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวหรือเป็นแบบอย่างบางสิ่งบางอย่างบ่มักแบบนี้แหม
เอาเอาเป็นว่าในความรู้สึกเนาะคันมีเงินไปงานหมอลำจ้ะโรงแรมก็ต้องเรียกนอนผู้เด้
เออ
เออโรงแรมต้องเรียกนอนไหมโรงแรมธรรมดาแบบรีสอร์ทธรรมดานอนไม่ได้
เออ
นี่อันนี้คือความคิดดอกความคิดตอนที่บ้านมานี่นะ
เออ
มันต้องเป็นต้องเป็นแบบนั้น
เออ
ที่ที่คิดว่าดอกว่า
เอาตัวก็ยุบไปน้ำห้องมาเป็นสองสามเดือนแล้วแม่นติ
สองสามเดือนแต่ไม่ใช่ขวบปีแล้ว
รถกับรถคันเดียวกันนอนกับนอนอยู่นำกันบ้านเดียวกันหลังเดียวกันอยู่ดิ
เออโอ้คักอีหลี
อย่าไปหาสบายสบายกับชีวิตอย่าไปสั่งเงื่อนไขเจ้าของไหล
อืมคืออย่างย้ำกินกระแซ่บเพื่อเอาเนี่ยเนาะ
แต่ว่าอาหารก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวกับสั่งชัวอีหลีเหรอวะ
<laughs> ก็เจียวทำบักข้อบักข้อก็ทำบักทั่วครับ
สมัยนี่สมัยผ่าบกคอไม่แล้วบัดนี้
อืม
เอออย่าไปสั่งอย่าไปสั่งเงื่อนไขในชีวิตหลาย
เอาถือนะ
อย่าไปตั้งพุทธไอ้
ติดไฟเพิ่น
ถือถือที่เบสใส่ครับ
เอาสภาพ อยู่วัดฝนตกครับ ตอนนี้
มาแล้ว
นี่ล่ะอย่าไปสั่งชีวิตของน้ำเพิ่น
เฮ็ดแล้วล่าง
เฮ้ยหมอนี่แม่ยังจะมาทายวันบังเว้ยอยากอายเพิ่นอยากอายพี่น้อง
โจกล่างทาง
อันนี้ถังวัดเพิ่น
ล่างให้เพิ่นอย่างดี
เอออันนี้ล่างแล้ว
อันนี้แต่ว่าเป็นเป็นบุญญาที่ธรรมดาเพิ่นบอกว่าอย่างก็
เขาเอิ้นอีหยังก่อนอันมันยามไปเฮ็ดบุญนะ
เป็นไทยหัวลงคักไหลเป็นไทยหัวลงคักไหลมัน
ก็นี่ละ
ที่ติดเลียง
เออใช้ชีวิตยังไงให้รอดอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้ชีวิตไหล
เขาเอิ้น
เออ
มนุษย์มาหน้าเกิดว่าชาติเดียวดอกว่าจะบริสั่งความเดือดร้อนของคนอื่นรู้จักประมาณตน
จบแล้วเนาะก็ว่า
ใส่กางเกงนี่ติดเหลืองมันนี่
ก็ผิดดอก
ว่ามันยักษ์ขู่รู้วะ
เดี๋ยว
ย่างไปน้ำกันหมู่คนหนึ่งซะแม่งมีนี่บักนี่ว่ามันยักษ์ปะ
อันนี้ไหมขายัน
ผู้หนึ่งมันแม่งมีผู้หนึ่งมันเป็นยักษ์
โจรอ้วนผอม
โจรอ้วนฟอมจอมสน
โอ้ โอ้โหเขานี่มันเขาได้กินข้าวเช้าอยู่เนาะ
บ่อึดแนวกินนะ
โชเฟอร์อัดไปแล้วซี่ซี่เทียเหรอมันโจได้ยินเขาก็ขาดอยู่
เดี๋ยวกินไฟขึ้นมา
ห่วยห้องหัวไปสู้เขาตลาดแล้วกันกินเขาแล้วปะ
ไปปิด อ่า เริ่มต้นตัว
เออ
จอดที่เดิมบ่ได้เลย
ได้ปะ
ติดลมติดลม
มองไหนมองจ้อจอดหัวสู้เขาตลาด
มองเขาจอดนอนอ่ะ
เมื่อคืนเขาเปิด เสียแปงเปิดห้องในซี่ห้อง
สี่ห้องเนาะ
ไปอาบน้ำบ่อาบคือเหลียวมากคือบ่บ่มักซื้อดอกบ่มีดอก
เออ
บ่มักแบบบ่มักอาบน้ำรีสอร์ทบ่มักนอนรีสอร์ท
ผมก็ผมก็แปลกใจอยู่ที่แรกที่แรกไฟแรกๆเลยดิไปเปิดห้อง
แต่
ไปเปิดเปิดห้อง เอ้าก็บ่เข้าไปนอนในห้องเนาะเปิดคนละห้องละห้องละห้อง
หลากจะปัดไฟลง
ลากแต่ปลั๊กไฟลงรถไปนอนในรถดิผมก็ว่าเอ๊ะคุยกับเมียอยู่ห่วยแบบใดอีก <laughs>
ผู้ประสบสำเร็จบ่
ผู้ประสบผลสำเร็จเขาจะไม่ได้ไปนอนในรถเราไปหาเฮ็ดคือเพิ่นได้เล่นดอกเสากินเนี่ยกับเสากินเอายางไหมเล่นแบบไหม
เออ
อืมก็อีติด ติดกินผ้าห่มติดกิน มันนอนหลับสบายกว่ากันดิหรือว่าจังไดในความรู้สึกอะคือเด็กน้อยเด็กน้อยอยากคือคิดฮอดผ้าเน่า
แม่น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  แม่นแม่น รู้สึกเล็กน้อยถือผ้านี่บ่
ผ้าเน่ามันต้องมีผ้าเน่ามาผืนหนึงเด้
ผ้าเน่าแม่น
รับแล้วสบายใจไง
เออ
เขาเรียกว่าผ้าเน่า
อืม
แล้วเพื่อนเนี่ยผ้าเน่ากับตุ๊กตาหมี
เออมันต้องมีผ้าเน่าผืนหนึงตัวถ้านอนบ่ได้คืนนั้นต้องนอนบ่ได้แท้คันบ่มีผ้าเน่า
เออ
เย็นไปกิน
เอามือมือแรงมาเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่แยกสวนสัตว์นี่แหละ
เนี่ยสักโคราชครับงานแล้วโคราชเดี๋ยวตกก็เศร้าหรอก
ครับ
ไอ้ตกรถห้องยังอยากให้มันตกจะบ่ายสามพุ่นน่ะ
เออบ่ต้องมากวนยามคืนดิ
แม่น
เอาแล้วจากนี้ก็ไปกินข้าว
อันนี้ผมจอดว่าครับข้างในหมองตลาดมองอันนี้แต่ว่าลงรถแล้วเพิ่งเราก็เลียนขึ้นไปเขาไปในไป
มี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 
ไปเดินด้วยเฮา
โอ้ฝากพี่น้องมื้อนี้อยู่อยู่โคราชตลาดซิมภาษา
โคราช ครับ
มื้ออื่นอยู่ตลาดไหทองคำครับ
ครับ
มื้อตลาดทองคำเขาชะกันสระแก้วครับ
ครับ ครับ โอเคครับ
ไป
คลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ